นี่ไง นี่ไง เอาละครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ channel BeckGamerOnline กับผม Ryoma นะครับ คือวันนี้เราจะมาเล่นเรียวมะโรมมิ่งกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ Ryoma คือผมหยิบ Ryoma มาตัวที่2ไง แล้วคนเขาบอกว่าไม่ roam นะอะไรอย่างนี้ ผมก็โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นเรียวมะโรมมิ่งกันดีกว่า เกมนี้เป็นไง ก็ทุกคนอย่าไปทำตามนะฮะ นะครับ ก็เข้าไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับผมเริ่มเกมนะครับ คือฝั่งนู้นน่าจะเป็น โจ๊กเกอร์ jungle นะครับ <laughs> มันหาเลยโจ๊กเกอร์ jungle กับ Ryoma โรมมิ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราออกรองเท้ามาเพื่อเดินเกมก่อนนะ โซนไว้ก่อนนะ ชึบ มีคนลากออก ทำให้เขาวังเวง นี่เรียวมาลงจะต่อระยะได้นะฮะ เราไปคลิปเลนกลางด้วยนะฮะ flicker โอเค สวยหรูไปอีกหนึ่งคน เอาไม่เป็นไรเราเป็นโรมมิ่ง สโลจริงๆเราต้องไปเล่นเลนล่างนะฮะ ไม่เป็นไรเราก็รอเคลียร์คลิปเลนกลางก็ได้ ไม่ทำอะไรเลยเกมนี้ ไม่ฟิกฮะตายอยู่แล้ว เอ้ยมันเห็นอีกแล้วอ่ะ โอ้โหนี่ยังไม่ทำอะไรเลยครึ่งหลอดแล้ว กลับบ้านอีกแล้ว ไหนเร็วมาลงอย่าไปหาเล่นตามนะครับ นะ เยี่ยมเลย แล้วก็มาเทคเลนกลางให้เพื่อนก็ได้ถ้าเราไม่ได้ไปแก๊ง ดักครับอ้อมอ้อม บน อุ้ยป้อมไม่เสียโอเค โอเคเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ตาย ตายไม่ตายว่ะ รูปใจเย็นเพื่อนบนแตกแล้ว คือเราโดนพ่อมดรัวๆนะ แพนด้าซ้อน โอเคคืออยู่ นี่นะมาดักตรงนี้ ให้รู้ใจเย็น ห้าวนัก ไปแล้วโซตอมแบบต้องมาแล้วช็อตนี้ เฮ้ยอิสุ กำลังไปเพื่อนกำลังไปช่วย ยิง พ่อมดว่ะ ทำไมเดินมั่วๆวะ ผมต้องไปเลนล่างนะ จริงๆผมเป็นโรมมิ่งมันไม่ต้องมาเคลียร์คีย์นะต้องไปซับ mage นะเดินกับ mage แต่โอเมก้าเขาลงมาลึกไงผมกลัวล่างแตก เยี่ยมเลย มีคนแบกแล้วจะผลักมันออกทำ เบื้อกอะไรล่ะ โอเคครับเดินกับ mage เรียกเพื่อนมาทางนี้นะ มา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  มานี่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 บัฟมานี่ ดักดักดักเราจะดักบัฟไฟอีกรอบ รีบตีฟ้าเร็ว นั่นไงแห้งสอง แทงดัก วิ่งเร็ว ยังไงยังไง เฮ้ย คืออยู่ เดี๋ยว โซสตอมแบบทำงานแล้วอ่ะเมื่อกี้ อ้าววางคลิป หลบเป็นหนึ่งคอมโบ คือโจ๊กเกอร์ป่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะก็คือมันไม่มี flicker หนี นี่ไงนี่ไง นี่ไง จุ๊บ เอ้ยเพื่อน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  ใจเย็น ยิง โอ้ยมันติดอมตะ ลืมไปเราเป็น support ออกทอยเลย เราเป็น support ฮะเราเป็น support โอ้โห แทง เราเป็น support อาจจะไม่แรงมากนะฮะ dark ไหม dark ไหม dark ไหมเพื่อน เออนั่นแหละความคิดเดียวกัน อย่านะ แทงสอง ต่อแบบไล่แม่งเลยอีกนิด นี่ไง เมียได้ดัก โจ๊กเกอร์นี่มันห้าวเกิน ผมได้ทอยก่อนแล้วออกมูลา มาสะ แทงไม่แรงมากฮะแต่ว่า support เพื่อนให้อยู่ในระยะของ เรียวมะ แทง ไม่มี เอากดให้อีกเอาแทง เอาโจ๊ก โอ้ตายตายเอายังไงยังไง ไม่ถึงระยะ มีเด็กตีบ้านอยู่ โอเค <laughs> เรียวมะโรมมิ่งว่ะ <laughs> แต่ต้นเกมผมยังพลาดอยู่นะฮะ ให้เข้าไปเลย ให้เขาไป จริงๆผมจะเอา Ryoma มาเลน แต่ ทีมต้องการ support ก็เลยต้องเล่น support ให้เขา โอ้ก็คะแนนอันดับ2ครับ ไม่พูดเยอะครับ <laughs> เออ ได้เรื่องได้เรื่อง ใจเย็นอีก ใจเย็นสิเพื่อน เนี่ยฮะ damage 60,000 60,000นะ 60,000ที่ support นะฮะเยอะกว่า jungle นะฮะ ก็โอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายสำหรับ Ryoma โรมมิ่งนะฮะ